สบายดีทุกคนเมื่อนี้มาโผกับโผอีกแล้วเมื่อนี้พ่สิพาทุกคนมาเบ่งกุ้งเนาะแม่พ่ไปสอนกุ้งมาไส่กุ้งมาแต่ลายมาันปวดใจทุกคนเบ่งนี่ทุกคนเบ่งกุ้งมีมีทั้งกุ้งทั้งหอยกระต๊อกก้อน นี่ทุกคนกุ่นีนน้องกุ่งน้องนี่ทุกคนสดสดเดี๋ยวมาเรือกันโอ้ไปเดียวตัวหนึ่งยังเป็นนอยู่เลย อทุกคนป้าหน่อยไายนะปลาเดือกไกวต่อปลากุ้งเดือกไกวต่อกุ้งโอ้ไปแล้วแมงท่านกินข่าวน่งโซกัน เดือกเดียบเดือดเดียบดอย้วทุกคนเดือดเดียบดอยนะปลาสันส่วนนี้คือกุ้งพู้ดีก่อยไก่เลือขนาด กลังสิก่อกุงทุกคนกคนำเดต้าอน,นี่ยกำลังจะกินเขาแดงกันทุกคน อกอยกลุ่งก่อนใส่หักนาวเยอะเออฝนตกเลย So I packed one. เลือมปุงก็ได้ทุกคนส่พักเดียวกะเขาคัวเป็นนัวแับพีกคัว bà đẹp ขง này, ังแดดนะทุกคนผกอยกุ้งจากเสฉะบ่อาซาเมใส่ซิมก่อนหาความเค็ม

ซเดือบลอยทุกคนเสแอะทุกคนนี่ดิพัวกับก้อยกุ้งเดียบร้อยแล้วพอดีมีแขกมาเพื่อนผู้เด้ทุกคนกำลังกินข้าวอยู่ก้อยกุ้งไปได้พ่อเสแอะอยู่บ่มันเด้อกินข้าวเด้อมันเด้อกินข้าวเด้อว้าวทุกคน ทุกคนสำหรับคลิปนี้พวอก็ขาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหนา้าเจอกันใหม่สบายดี